เป็นหมอจีนที่เราเรียกว่าหมอแมะดูให้รู้เลยว่าสุขภาพเราเป็นอะไรยังไงผู้ป่วยคนไข้ที่มาหาคุณหมอเนี่ยมากมายที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆนอกจากโรคภูมิแพ้ก็สามารถดูแลรักษาได้นะครับ
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวสักครู่เราจะพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณหมอพร้อมกับคนไข้ของเราครับ อ๋อเดี๋ยวได้เวลา30นาทีแล้วคนไข้จะหลับเพลินอ้าวปลุกตื่นเอายาออกก่อน
นะ นะ ครับ ดึงออกมาเฉยๆ
อ้าวครับผมอ่ะ อ้าวคุยกันนะฮะให้คนไข้ลุกเป็นยังไงมั่ง อ้าวเรามาถามความรู้สึกของคนไข้เลยดีกว่านะครับเป็นยังไงมั่งครับตอนนี้
ครับรู้สึกว่าโล่งกว่าเดิมครับตอนนี้
อืม
รู้สึกว่าจมูก หายใจสบายกว่าเดิม
อ๋อสบายข้างเดียวหรือว่าทั้งสองข้างเลยเนี่ย
เออ
ก็ครับ มันข้างนี้ครับแต่ก่อนมันแบบ มันหายใจแบบขัดๆนะครับแบบว่าไม่เต็มที่นะครับแต่ข้างนี้ก็รู้สึกมันก็ใช้ได้ปกตินะครับแต่ข้างนี้พอ้ดี
อืม อืม โอ
ที่
พอเสียบ
คุณหมอแกฉีดยาไปก็รู้สึกว่าโล่งกว่าเดิม
ยาเข้าไป โอ้โล่ง
โลกกว่าเดิม
ครับโล่งหายใจสะดวกกว่าเดิม
กว่าเดิม
เออใช่
อืมนะครับ
ครับ
แล้วมันตอนเสียบนี่มันจืดเข้าไปถึงไหนยังไง
โอ้โฮครับแบบซึ้งเลยนะครับ <chuckles>
ซึ้งเลย <laughs> น้ำตาไหลใช่ไหม
ซึ้งแบบ โอ้โฮน้ำตาไหลเลยครับ
อืมนะ
โดยไม่รู้ตัวเลยครับ
เออนะฮะน้ำตาลูกผู้ชาย
ครับ ครับผม
<laughs> จะลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงใครที่เป็นไข้
รักษาตรงไหนอ่ะ
ครับ
เออนั่นนะนะคุณหมอแสดงว่าตอนที่น้ำตาไหลนี่
ครับ
เพราะว่าเชื้อนี่มันจะเกาะอยู่หลังลูกตาข้างใน
อื
ถึงมีอาการคันตานะ
ม อืม
หูหนึ่งนะ
ครับ
คือสอดตรงนี้แล้ว มัน
มันกระจายเข้าไปเลย
ตาพรุ่งนี้จะรู้สึกว่าตานี่มันไม่คันสว่างขึ้นใสขึ้น
อืม
นะแต่เพียงแต่รู้ผลยังไม่หายขาดหรอกมันต้องใช้
ครับ อืม
อืม
ระยะเวลาที่ไล่เชื้อหมดจริงๆถึงเรียกหายขาดได้
อืม เอาอย่างน้อย6 ถึง 10ครั้งนะ
หลายสิบครั้งบางคน
อืม
ครับ
อยู่ที
ถ้าคน่ที่เป็นนานเป็นเยอะ
เป็นนานก็ต้อง
เออ
นาน
ก็จะต้องใช้ประมาณ15-20ครั้งนั่นล่ะ
ใช่ใช่ใช่เลย ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่จนกว่าเชื้อมันหมดนะไล่มันยังหมดแล้วเฉยๆสอดยาเฉยๆไม่รู้สึกแสบจังเดียวว่าหมดเชื้อ
โอเค อืม ครับแล้วน้องบอยอยู่เป็นนานหรือยังครับเนี่ย
ก็ ที่จำได้ครับ
ครับ
ตอนอยู่ประมาณม.6 มั้งครับ
อ๋
มันแบบ
โอ้โห
อม.6 มัธยมก็
ผมก็นึกว่ามันเป็นหวัดเฉยๆเป็นหวัดแบบตากฝนตากอะไรพออยู่มานานเออรู้สึกว่า
ใช่
เขาเรียกว่าเหมือนหวัดเรื้อรังใช่ไหมทำให้เรา
ครับมันเหมือนอย่างงั้น ครับ
พอหลังจากนั้นก็ตื่นนอนก็จามฟิตฟิต
ครับ
คัดจมูกบ่อย
น่าจะเป็น
นี่แหละอาการภูมิแพ้
ภูมิแพ้อ๋อ
ครับ แล้วผิวหนังที่มันแสดงออกเป็นยังไง
ผิวหนังผมเหรอครับมัน
ครับ
ก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใส่ยังมันยังไม่นั่นครับ
อ๋อมันชอบคันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันมักจะคันหรือจะยังไง
ครับ
อืม
<laughs> ก็ภูมิแพ้ที่
ภูมิแพ้เหรอ ครับ
ภูมิแพ้100%นะคุณหมอเนาะ
ครับ
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่ารักษาตอนนี้คือ จมูกข้างซ้าย
ครับ
นะฮะวันพรุ่งนี้จะเป็นจมูกข้างขวา
พรุ่งนี้ก็ใส่ ข้างขวา
นะ
นะ
คุณหมอสอนวิธีทำแล้วทำเป็นไหมเนี่ย
ก็พอรู้วิธีทำครับ
นะ
นะฮะ
ครับ
รู้วิธีทำเป็นแล้วก็โอเค
แต่ไม่คงไม่กล้าสอนเองครับกลัวมัน
นะ <laughs> เดี๋ยวหาผู้ช่วย
นั่นแหละกลัว
ครับ
นะฮะสาวสวยที่บ้านสอนให้นะ
อ๋อครับ
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณน้องบอยมากครับขอบคุณครับครับ
ครับ
ครับก็นั่นคือสิ่งที่เราต้องดูแลและใส่ใจสุขภาพนะครับ นอกจากตัวเราเองและคนที่เรารักด้วยนะครับ นี่คือรายการ Music Love Live นะฮะหลายคนบอกเอ๊ะใช่รายการ Music Love Live หรือเปล่าเนี่ยเวลานี้ปกติต้องแหมสนุกสนานกับศิลปินนะฮะวันนี้ศิลปินมาช้านิดนึงเดินทาง เมื่อวานมีอุปสรรคเรื่องของการเติมน้ำมัน วันนี้มีอุปสรรคเรื่องของการเดินทางช้า เพราะเมื่อคืนดึกไปนิดนึงนะครับ แต่เสียงของเธอนี่สุดยอดนะฮะหลาย ๆ ท่านบอกทรงพลังจริง ๆสำหรับน้องปราง เดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาแน่นอนนะฮะเพราะตอนนี้กำลังลงทางด่วนปรืดมาแล้วนะฮะ มาถึงเมื่อไหร่จับขึ้นมาเลยไม่ต้องพักผ่อนอะไรเลยนะฮะไม่ต้อง ห้ามดื่มน้ำด้วยใช่ไหมนะฮะเราไม่ต้องอย่าเพิ่งบริการกันแล้วกัน ให้ทำงานให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวค่อยบริการอะไรเงี้ยนะครับอ่ะนะก็สิ่งดีๆที่เรานำมาฝากก็ให้สบายอกสบายใจกันแล้วนะครับ เรามีมิวสิกวิดีโอนะฮะของศิลปินคุณภาพที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะเผื่อบางท่านได้ดูได้ชมแล้วนึกถึงบ้านในอดีตจังเลยนะฮะอยากกลับบ้านอยากจะ กลับไปหาอีพออีแม่อะไรจังสี่ละนะครับ โดยเฉพาะคุณเมืองไพรชัยกมลนะฮะในอัลบั้มชื่อเพลงและชื่ออัลบั้มเลยนะฮะกุจจีแมนจริงๆ แล้วผมเองก็ยังคิดถึงตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าเออเราก็อีกคนหนึ่งไม่ใช่เหรอนะที่เป็นคนขยันขยัน แต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะขยันอย่างนี้แล้วจะมีสตุ้งสตังเป็นมหาเศรษฐีกับเขาบ้าง ได้แต่ฝันสาธุ ขอพรปีใหม่แล้วใช่ไหมปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่มาตั้งหลายปีแล้วว่าอ่ะนะครับขยันเข้าไว้นะฮะสุภาษิตไทยเขาบอกว่าไม่มีความจนในหมู่คนขยันนะครับ ก็ทำไปแล้วกันนะและมีความสุขกับการทำงานของคุณด้วยแล้วกันอ่ะไปชมมิวสิกวิดีโอให้สบายใจนะครับกับกุจจีแม่เดี๋ยวสักครู่นะครับแหมคุณน้องตีบอกใจเย็นๆคุณพี่นะเพราะกุจจีกำลังขุดอยู่ใช่ไหม เขากำลังขุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้หาควายยากนะฮะไปตามท้องไร่ท้องนาตกลงหากองขี่ควายบ่มีละเด้อนะฮะบ่มีเป็นจังไสล่ะก็ควายมันไปไหนบดล่ะครับ ไปเป็นอาหาร อาหารของใครก็ของคนนี่แหละนะครับเข้าโรงฆ่าสัตว์ใช่ไหมล่ะนะฮะตอนนี้ก็เลยมีการต้องบอกว่า อนุรักษ์กันบ้างนะครับมีบ้านควายแถวสุพรรณแล้วใช่ไหมมีโรงเรียนสอนควายแถวโน่นเลยปลาจงปลาจีนนะฮะจะได้ดีนะฮะมีคนกลับย้อนยุคนะฮะในการทำไร่ไถนาทางด้านการเกษตรโดย ใช้แรงงานของคนและก็ควายช่วยกันนะฮะ ไถหว่านให้เรียบร้อยเก็บข้าวได้เดี๋ยวนี้เขาจำนำแล้วก็สบายใจได้เกวียนละตั้งหลายหมื่นใช่ไหมอ่ะไปชมมิวสิกวิดีโอกันละกันนะแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะและมีศิลปินที่จะมา Merry Christmas and Happy New Year ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยครับ
จังแม่นเครียดแหงเมื่อน้องคำแพงมาเบาให้ช้ำแลแลกำกำหน้าหักซ้ำงำปานแมงกูดจี มาตีว่าอายคนผู้หายบ่มีมองดี กับพันอายเป็นแนวนี้รูปธรรมบุญน้ำกำแตงหูโตบลอแถมเตียคอลอมาขามคอเคิงบุญอายบ่เถิงคนงามสันบ่คำแพงพี่ให้ใจดีคำนี้กำลังมาแรงหักอายบ่มีภัยแย่งรับรองคู่แข่งไม่มี แมงกุดจีมีดีอยู่ที่ขยัน บ่เคยขี้คานงานหนักงานเบาบ่ตี ที่กินที่นอนสำบายมากสวีวีวี เลี้ยงง่ายอีหลี นี่แหละบักกูจีแมน แหล่แหล่กำกำหัวใจไม่ดำดอกเด้อคนดี ขอมอบชีวี ให้เจ้าเว้าแบบแปนแปนก็ลองเบิ่งติลามาเลือกอายนี้เป็นแฟนบักกุดจีแมนสิถนอมบ่ยอมให้ เมื่อย แมงกุดจีมีดีอยู่ที่ขยัน บ่เคยขี้คานงานหนักงานเบาบ่ตี ที่กินที่นอนสำบายมากสวีวีวี เลี้ยงง่ายอีหลี นี่แหละบะกูดจีแมน แหล่แหล่กำกำหัวใจไม่ดำดอกเด้อคนดี ขอมอบชีวี ให้เจ้าเว้าแบบแปนแปนก็ลองเบิ่งติลามาเลือกอายนี้เป็นแฟนบักอุดจีแมนสิถนอมบ่ยอมให้ เมื่อยก็ลองเบิ่งติลามาเลือกอายนี้เป็นแฟนบักอุดจีแมนสิถนอมรักเราจนตาย
ผมเสกศรีอุบลครับ
สวัสดีค่ะ อ้อมกอดก้อนทองค่ะ
ครับผมอาจารย์บัณฑิตพรมงคลครับในนามของตัวแทนบริษัทสีบัวอ่อนออดิโอ ขออวยพรให้พี่น้องที่ชมรายการของ TATV แล้วก็ทีมงาน TATV มีแต่ความสุขความโชคดีเนื่องในเทศกาล คริสต์มาสและก็ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้มีแต่ความสุขและก็ความโชคดีความเจริญครับ
ค่ะ Merry Christmas
Merry Christmas
and Happy New Year.
and Happy New Year.
บ่ได้กินข้าวขออายกินเหล้าจากแบนก็เอา อยากกินให้เมาเพื่อลืมผู้สาวอุบลใจดำบอกว่ารักพี่แต่หนีไปมันบ่บอกจักคำบ่น่าเป็นคนใจดำเสียซื่อเสียน้ำสาวเมืองอุบล คันใดเมาเหล้ากับพ่อลืมเจ้าได้แน่จักคา คันอายบ่เมาคิดฮอดแต่เจ้าผู้เดียวร้อนรน เจ็บปวดแห้งเด ย้อนหลงเสน่ห์คนเมืองอุบล เห็นว่าอายเป็นคนจน แม่สาวหน้ามนก็เลย บ่แล ผิด หวัง นั่งกินน้ำตาแกลมเหล้า อายยังถามข่าวถึงเจ้าสุดช้ำดวงแดง ลืมเจ้าบ่ลงสาวฟังโค้งสงสารอายแน่ อายอยากไปเยี่ยมไปแว หาเจ้าสาวเมืองอุบล คิดเห็นแต่หน้าตลอดเวลา คันอายบ่เมา อยากลืมเรื่องราวที่เป็นอดีตมันกรีดใจ ตน แต่ลืมบ่ลงสาวฟังโค้งเจ้านั้นมีมนต์ เสน่ห์สาวเมืองอุบล ช่างร้ายแรงจน อายลืม บ่ลง คิดเห็นแต่หน้าตลอดเวลา คันอายบ่เมา อยากลืมเรื่องราวที่เป็นอดีตมันกรีดใจ ตน แต่ลืมบ่ลงสาวฟังโค้งเจ้านั้นมีมนต์ เสน่ห์สาวเมืองอุบล ช่างร้ายแรงจน อายลืม บ่ลง
โอ้ยตอนนี้ต้องแสดงความหนาวก่อนแล้วกันหนาวหนาวร้อนร้อนน้องปรางนะฮะพลขับนี่แบบห่อตะบึงมาแล้วนะครับ บอกกำลังเข้าซอยลาดพร้าว71อยู่เลยคุณพี่โอเคนะครับงั้นไม่เป็นไรเราก็อยู่รอนะรอจนกว่าเธอจะมานั่นแหละนะเอ๊ะหรือว่ารอจนกว่าเวลาจะหมดแหมนะฮะก็เป็นเรื่องปกติรายการของเรานะฮะสดๆแบบนี้นะฮะหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใช่ไหมคุณมาช้าก็ช่วยไม่ได้นะฮะเมื่อวานก็ฟาวไปทีหนึ่งนะแต่โชคดีที่งานตอนเย็นไม่พลาดนะ บอกน้ำมันรถตู้เป็นยังไงเนี่ยปั๊มในเมืองไทยมันตลกอะนะฮะแต่ว่าที่อเมริกาส่วนใหญ่เราเติมเองเนาะมันจะได้สบายใจนะฮะไม่มีความผิดพลาดนะแต่บางคนไม่ใช่ว่าเติมเสร็จสับแล้วรีบบึ่งรถหนีเลยอะไรเงี้ยนะฮะมีนะฮะทำได้ไงอ่ะจริงๆต้องมีการจ่ายตังก่อนแล้วถึงจะรู้ว่ามาตรนะมาตรที่วัดน้ำมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ นี่ตกลงพวกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ๋อตู้น้ำมันน่ะมันจะมีเกวัดใช่ไหมว่ากี่ลิตรราคาเท่านี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยที่เมืองนอกกับเมืองไทยคนไม่เคยไปก็โม้ไปอย่างนั้นแหละนะ จริงๆแล้วถ้าบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนานะบางปั๊มเนี่ยเขาบอกว่า by self นะครับก็คือเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองนะครับเราไปจ่ายตังก่อนนะหรือบางคนใช้บัตรเครดิตก็ไปรูดก่อนนะฮะจะได้รู้ว่าคุณจะต้องเติมได้กี่ลิตรอะไรเงี้ยนะฮะเขาเรียกมี controller อยู่ในตู้เรียบร้อยเดี๋ยวสักครู่ครับซองผ้าป่าเดี๋ยวอดใจรอนิดนึงพี่น้องชาวพะเยาบ้านเฮาเนาะนะฮะอ๋อคุณรักเขาเป็นลูกเขยพะเยานะครับเขา จะได้ทำบุญร่วมกันนะครับแหมไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยนะครับแหมเราอุตส่าห์ เขาเรียกว่า จริงๆแล้วผ้าป่าเนี่ยเขาทำได้ตลอดนะ แต่ถ้าเป็นกฐินเนี่ยหลังออกพรรษานะแค่เดือนเดียวนะ ก็คือที่ผ่านมานะจนถึงวันลอยกระทงนั่นแหละนะฮะ นั่นคือช่วงการทำบุญของชาวพุทธศาสนิกชนเรานะครับอ่ะเดี๋ยวต่อนิดนึงนะครับตอนนี้ปั๊มน้ำมันบ้านเราเนี่ยเขาพัฒนานะครับแล้วบางปั๊มที่ไม่พัฒนาคือใช้บุคลากรน้องๆแต่มันเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมก็เชื่อนะว่าอาจจะมีเบลอๆบ้างอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าเด็กที่ปั๊มอาจจะวิ่งจนหัวหมุนแล้วนะครับเพราะว่ารถเยอะนะฮะเตรียมจะออกต่างจังหวัดอะไรกันนะฮะเมื่อวานก็เลยเกิดความผิดพลาดนิดนึงนะว่ารถดีเซลทำไมต้องไปเติมเบนซินให้เขาอะไรเงี้ยนะฮะและอีกหน่อยนะครับไม่น่าจะเกินปีหน้าละมั้งนะฮะเพราะประเทศไทยนี่บอกว่าเบนซินจะเลิกใช้แล้วนะเขาจะใช้แก๊สโซฮอล์นะครับอันนี้ก็โชคดีนะเขาเรียกว่ามีพลังงานเสริมที่สามารถที่จะช่วยเอาพลังงานทดแทนนะฮะที่จะช่วยให้เรานั้นประหยัดอะไรได้ช่วยกันประหยัดนะครับและก็ขอแสดงความยินดีที่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะฮะจะได้รับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลที่บอกว่า300 บาททั่วกัน เขาเรียกว่าทั่วหน้ากันที่ทำการทำงานเท่ากันนะ8 ชั่วโมงนะหรือบางคนมี OT ก็ว่ากันไปได้กันไปนะครับก็ขอให้รับทรัพย์และมีความสุขด้วยนะครับไม่ใช่ว่ารับ300จ่าย350เอาที่ไหนเก็บแล้วพอคุณนะฮะอ้าวว่าให้เขาเดี๋ยวอีเหนาเป็นเองนะฮะพูดไปพูดมาเดี๋ยวเข้าตัวเองเดี๋ยวชมมิวสิกวิดีโอของน้องปรางศิภาพรก่อนแล้วกันนะก่อนที่ตัวเธอจะวิ่งปรูดเข้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะในช่วงลูกทุ่งตะลอนทัวร์นะครับกับรายการของเรา Music Love Live นะครับ
โอ้ ละน้อ พี่ใจเออ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกเอียงมงบินขวมปลายไผ่ผู้ใดหูว่าเจ้าของโตใหญ่ ให้มารับรางวัลเด้อใครขี้เกียจหนึ่งกำนี่ก็สอย
โอ้ยเด็กชายสู่มือนี้เห็นอยู่หมอลำเห็นเป็นประจำแต่บ่เห็นผู้ก่อนการพังลำต้องมีโยมีย้อน